ชิ้นเล็กแล้วมันฝรั่งบดปกติปกติมันฝรั่งมันจะเป็นชิ้นใช่ไหมครับแต่นี่เขาบดจนละเอียดน่ะเขาเรียกมันฝรั่งบด ใช่ไหม มันจะบดเป็นละเอียดแล้วก็ ปรุงอาหาร เอามานะเห็นไหม ปรุงใส่น้ำร้อนนะก็
ปรุงสุดมัน
ใช่มันจะเละๆครับ เป็นมันฝรั่งบด
เละเละขี้เลยใช่ไหม
บด บดบดก็คือชิ้นเล็กๆครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไร mash มาดิ mash potato มาดิ mashed potato
แม่โบเรโร
mashed potato
แม่โบเรโร
mashed potato
แม่โบเรโร
mash
แม่
mash
แม่
mash
แม่
potatoes
Potato
potatoes
Potato
มันฝรั่งบด
มันฝรั่งบด
บดก็คือมันเป็นชิ้นเล็ก
บดก็คือมันเป็นชิ้นเล็กๆ
ๆ mashed potato
แม่โบเรโร
mash
พระอาจารย์หนูยังเขียนไม่ได้
รีบเขียนนะครับมาดูเพื่อนเนี่ยจะเปิดให้ตั้งนานแล้ว
ไม่ได้
อ่ะ
โอ้ยพระอาจารย์
อ่า เอาตายมันเลยไปแล้ว อ่าคนนั้นไม่ทันเร็วๆ
ผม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  E S T เดี๋ยวผมไม่เห็น
เร็วๆ mashed potato
แม่ potato
mashed potato มันฝรั่งเสร็จหรือยังไม่เห็นเขียนเลย เขียนดิ
ก็หนูยังเขียนไม่
นี่ไงนี่พยานรออยู่นี่นี่มาแล้วนี่เร็วรีบเขียน
พระอาจารย์ผมไม่ทัน fish
อ่า fish fish เขียนไม่ได้แล้ว fish น่ะปลาน่ะ F I S H fish เออเฮ้ย fish น่ะปลาง่ายสุดแล้วเขียนไม่ถูกแล้วปลาน่ะ
fish ปลา
mashed potato
แม่โบเรโร
mashed potato
แม่ potato
mashed potato
แม่ potato
มันฝรั่งบด
มันฝรั่งบด
บด
มันฝรั่งบด
mashed
แม่
mashed potato
แม่ potato potato
เติม s potatoes
potato
potatoes
potato
mashed potatoes
แม่ potato
มันฝรั่งบด
มันฝรั่งบด
มันฝรั่งบด mashed potatoes
แม่ potato
mashed potatoes
ป้อนมาสิ
แปลอะไรครับ
มันฝรั่งบด
มันฝรั่งบด เขียนยังครับ เอารีบเขียน เออ เมื่อกี้นี้ เอาคำคำต่อไปก็คือ meat ball
มีบอ
แปลอะไรครับ
เออ
ลูกชิ้น
ฝรั่ง
ลูกชิ้น ลูกชิ้น แปลว่าลูกชิ้นกับ meat แปลว่าเนื้อ ball ก็คือลูก ลูกชิ้นก็เรียกเรียก meat ball
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นครับ อ่ะ เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
นี่อ่ะอีบาวาเสร็จอีบาวาเนี่ย
อี หวาอีวาหวา
อ่ะ ไปเลย
อีวีวี อีวาวี
ต้องรีบเขียนครับ เอา
สำหรับผมเรียกว่าอีวาวี
meat bones
มีบอ
meat bones
มีบอ
meat bones
มีบอ
แปลว่าอะไร meat bone ครับ
อาจารย์ชิ้น
ฮะ
ชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นว่าไง meat bones
มีบอ
meat bones
มีบอ
แปลว่าอะไร
ลูก
ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อกับ meat bones
มีบอ
meat bones
มีบอ
meat bone แปลว่าอะไรครับ
ขอจานหลบหน่อย
ฮะ
หนูจะลอกในคอม
meat bone คืออะไร
ลูกชิ้น
อ่าลูกชิ้นแปลว่าลูกชิ้นก็พอว่าใหม่ครับ meat bones
มีบอ
meat bones
มีบอ
จดได้แล้วเออนี่มันหลุดบุดรวยจังวะ มันขยับสายมันขยับ
ใช้ไม่ตาย
อืม
หรือว่าผีกุมารเล่นโรคไตไม่ต้องเปลี่ยนแล้วจ้าเลือกเลย
เออ
พระจารย์เลือกดีแล้ว
อ่ะ เออมันเป็นบ่อยจังอ้าวเขียนไป meat bones
มีบอ
meat bone
มีบอ
meat bone
มี
meat bone
มีบอ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร
ใช่
ฮะ
หน้าเหมือนนะ
แปลว่าอะไรครับ ลูกชิ้นลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอ่าลูกชิ้นเฉยๆ
ลูกชิ้น
meat ball ลูกชิ้นครับอ่าต่อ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 
มันไม่ทอดอาจารย์แต่มันเป็นสีแบบนั้น อ้าวทอดไม่ทอด
แปลว่าลูกชิ้นครับแปลว่าลูกชิ้นครับ
เอ้ามันไม่ทอด
อ่าต่อไป sausage
ซอส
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 sausage ตัวนี้มันเป็นเอกพจน์ sausage ถ้ามันเป็นพหูพจน์ sausages
ซอส
sausages
ซอส
แปลว่าลูกไส้กรอกหลายชิ้น เติม s ครับโอเคไหม
ไส้กรอก
อ่ะถ้าชิ้นเดียว sausage
ซอส
sausage
ซอส
sausage
ซอส
ชิ้นเดียวถ้าหลายชิ้นเติม s แบบนี้เราเรียกว่า sausages
ซอส
sausages
ซอส
sausages sausages sausages
ซอส
sausages
ซอส
ลูก
ของมาก่อน
sausage ก็คือไส้กรอก อาหารประเภทไส้กรอกมีอะไรบ้างครับ มีไส้กรอกมีหม่ำมีกุนเชียง ภาษาอังกฤษก็ใช้คำเดียวคือ sausage ว่าใหม่ดิ sausage ว่ากัน sausage sausage
ซอส
sausage ชิ้นเดียวแล้วหลายชิ้นก็ sausages
ซอส
อันนี้กี่ชิ้นเนี่ย
อันนี้สองชิ้น
สองชิ้นคนจะอ่านว่าไง
ซอส
sausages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 
ซอส
ชิ้นเดียวเราเรียกว่า sausage
ซอส
หลายชิ้นมากกว่าหนึ่งแล้วเรียกว่าเป็นพหูพจน์ sausages
Sausage
sausages
Sausage
sausages
Sausage
มีสองชิ้น one
One
sausage
One
two sausages โอเคเป็นพหูพจน์
hundred sausages
กุนเชียงมัมไส้กรอกเป็นตระกูลเดียวกันและเรียกว่า sausage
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 sausages
Sausages
หลายอัน sausages
Sausages
แปลว่าไส้กรอกครับ sausages
ลาซานญ่า
lasagna
ลา
lasagna แปลว่าอะไร lasagna
ลาซานญ่าก็คือสเปนค่ะ
มันชื่ออาหารครับไม่ต้องแปลครับ
อาหารประเภทไหนอ่ะ
คนไทยเรียกลาซานญ่าเป็นชื่ออาหารไม่ต้องแปลครับ
ลาซานญ่า
ลาซานญ่า
ลาซานี่
พระอาจารย์ไม่มั่นใจว่าเป็นอาหารประเภทไหน
อาหารประเภทอิตาลี
อิตาลีหรือสเปนพระอาจารย์ไม่มั่นใจ
อิตาลี
ไม่มั่นใจครับ
สเปน
ลาซานญ่า
สเปน
ว่าไหมลาซานญ่า
ลาซานญ่า
ลาซานญ่า
ยาซันยา
ลาซานญ่า
ยาซันยา
ลาซานญ่า
ลาซันยา
ลาซานญ่า
ลาซาด้า
เฮ้ย
ลาซานญ่า
ลาซานญ่า
ลาซาด้า
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าลาซาด้าแปลว่าช้อปปิ้งลาซาด้า
ลาซานญ่า มันเป็นชื่ออาหารไม่ต้องแปลมันชื่ออาหาร
ยา
ลาซานญ่า
เป็นลาซานญ่าลาซานี่ลาซา
ลาซานญ่า
ตีแม่
Toss salad.
Toss salad
Toss salad ลองเดาดิรู้จักสลัดไหม
สลัดผัก
สลัดรวมมิตรนะเข้าใจไหมครับใส่อะไรหลายอย่างมีทั้งผักมีทั้งผลไม้เคยกินไหม
เคย
มีทั้งแอปเปิลมีทั้งฝรั่งรวมกันหมดเลย
มีทางน้อยหนาค่ะ
ปกติสลัดนี่เราจะมีเฉพาะผักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มีผลไม้รวมไปด้วย Toss salad ฮะ
เขาเนยมาทำ
มีคนแอบกินขนม
ใช่ ตั้งใจนี่ห้านาทีก็หมดเวลาแล้วตั้งใจเรียน
ตั้งใจ
อ่ะ salad
เซล
แซ
ขอตุ๊กตาด้วย
เออเดี๋ยวก็เอาคนละตัว
สองตัว
เอาวันละตัวพอ salad
เซล
toss salad ภาษาไทยเรียกว่าสลัดรวมมิตร
สลัดรวมพี่
สลัดรวมมิตร
ชยโยมิ
ก็มีทั้งผักมีทั้งผลไม้ใส่รวมกันบ้านเราก็จะมีแอปเปิลมีฝรั่ง
สลัดติ๊ก
แล้วก็บางทีก็มีอะไรครับมีองุ่นรวมไปด้วยครับ
โอ้
เป็นภาษาบ้านเราเรียกว่าสลัดรวมมิตร
ชยโยมิ
Toss salad
พี่พี่พี่
Toss salad
สวัสดีสวัสดี
Toss salad โอเค
สวัสดี
ไม่เขียนนี่ไม่เขียนเนี่ย
หนูเขียนอยู่พระอาจารย์พระอาจารย์ ลื่อนไปแล้วอ่ะ
เชื่อ
เลื่อนไปที่ไหนก็มันเล่าคนอื่นได้นี่
อืมอืม
ใช่ไหมเลื่อนไปที่ไหนก็ดูจากอะไรอยู่
อะไร
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
ไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เอามาเล่นแล้วก็พังแหละครับ
วิชา
คนทองคนทองมองพระจันทร์
ทอดสลัด
เธอเซอร์
ทอดสลัด สลัดรวมมิตร
สลัดรวมมิตร
ก็มีทั้งผักมีทั้งผลไม้รวมกัน ทอดสลัดโอเคครับ
อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฮ่องเต้ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย ประเทศฮ่องเต้
อ่ามาแล้วสปาเกตตี อาหารประเทศอะไร
เอ่ออิตาลี
อิตาลีครับอิตาลีครับสปาเกตตี้บ้านเราก็เรียกสปาเกตตี้เป็นชื่ออาหารมันเป็นเส้นๆใช่ไหม
เหมือนคำว่าสปาร์ตเลย
ทำทำด้วยแป้งใช่ไหม
ทำได้มาจากแป้ง
ใช่ใช่ใช่บ้านเราก็เรียกสปาเกตตี้เราไม่ต้องแปลเป็นชื่ออาหารมีเป็นเส้นเส้นเส้นนะสปาเกตตี้ ไปดิสปาเกตตี้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
สปาเกต
สปาเกตตี้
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 เขียนเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะต่อค่ะ
รีบเขียนเร็วไม่ทัน
แค่บรรทัด
สปาเกตตี้ก็เป็นชื่ออาหารไม่ต้องแปล เข้าใจไหม ไม่ต้องไปแปลสปาเกตตี้
สปาเกต
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้ สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
แปลว่าอะไรครับ
สปาเกตตี้
อืม
สปาเกตตี้สปาเกตตี้
เสร็จยังครับรีบเขียนเร็ว เป็นอาหารอิตาลีเป็นเส้นเส้นเส้นครับไม่ต้องแปลภาษาไทยภาษาไทยก็เรียกสปาเกตตี้ครับ
เขาใช้เท้านวดไหมคะ
อันนี้ไม่รู้ครับเป็นเส้นเส้นครับ
เสร็จแล้วค่ะ
คงไม่ได้ใช้ใช้คงไม่ได้เช้าใช้เท้านวดครับไม่ใช่ ฮะ
คงไม่ใช้เหมือนโรตีนะ
โอโรตีนี่ทั้งมือทั้งเท้าครับแรกๆก็ใช้มือนวดครับหลังๆมามือเมื่อยครับใช้เท้านวดครับ
มือเขาตายค่ะมือเขาตาย
สปาเกตตี
สปาเกตตี้
สปาเกตตี
สปาเกตตี
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
อ่าประกัน อันต่อมาเราจะเรียนนี่ครับ dairy
เดลี่
dairy
เดลี่
ไม่ใช่ครับ dairy คืออาหารที่ทำจากนมวัว อาหารที่ทำจากนมวัว